สวัสดีค่ะวันนี้ EP ที่ 43 แล้วนะคะ 3P พิชิตวิกฤตชีวิตค่ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงอาจมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะทุกคน วันนี้พี่น้อยจะมาบอก เคล็ดลับของเศรษฐีค่ะ มีอยู่แค่3ข้อด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ให้เรารู้จักปัจจุบันให้รู้ตื่น แต่ไม่ใช่ตื่นกลัวนะคะ ให้ตระหนักแต่ไม่ให้ตระหนกนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่รู้จักตัวเองแล้วเนี่ย อยากจะรวย อยากจะสำเร็จ มันไม่รวย มันไม่สำเร็จหรอกค่ะ โควิดมันจะมา มันจะมีหรือไม่มีเนี่ย มันก็จะอยู่เหมือนเดิม ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่รู้ปัจจุบัน ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ แต่วันนี้มารู้ปัจจุบัน ตั้งสติได้ก่อน เตรียมรับมือกับโควิดก่อน รอบหน้า ไม่รู้มันจะมานานแค่ไหนนะคะ ไม่มีใครรู้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วข้อ2นะคะ มีความหลงไหลใฝ่ฝันในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วเราจะทำมันได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน รักในสิ่งที่ทำนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อ3นะคะ เราต้องมีแผนการนะคะ รองรับเอาไว้นะคะ ไม่มีใครวางแผนเพื่อที่จะล้มเหลวหรอกนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ยิ่งหวงยิ่งหายนะคะทุกคน โอเค EP นี้พี่น้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกัน EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย